สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับวันนี้ครูจะมาทบทวนนะครับ inverse function ตรีโกณมิติให้พวกเรานะครับ ก็จะทบทวนโจทย์ปัญหาต่างๆนะครับ ลองดูนะครับใช้ในการทบทวนในการสอบนะครับสำหรับ inverse function ตรีโกณมิติอย่างที่เรารู้กันนะครับ จะใช้เป็นตัว arc นะครับ เอาตัว arc เข้าไปเติมนะครับ จะเป็น inverse function ตรีโกณมิติ อย่างเช่น ตัวนี้จาก sin a เท่ากับ x นะครับ sin a เท่ากับ x ถ้าเราอยากเขียน inverse function นะครับ ฟังก์ชันตรีโกณเขียน inverse ได้ 2 แบบครับ กลับกัน 2 ตัวนี้กลับกันนะครับ พอเขียนมันจะเป็น sin inverse x เท่ากับ a จากความรู้เดิมถ้าครูบอกว่า sin a เท่ากับ x เช่นครูถามว่า sin 30 องศาเท่ากับเท่าไหร่ sin 30 องศามันคือ1ส่วน2นะครับ sin 30 องศาที่1ส่วน2เพราะฉะนั้นตัวนี้ sin a เท่ากับ x ตัว a ของเราอ่ะมันคือมุม โอเคนะ a คือมุม แต่ถ้าเขียนในรูปของ inverse ครับ มันจะเอาสลับกัน เอาค่ามาถามหามุมนะครับ เรามีค่าอยู่แล้ว แต่ย้อนกลับไปถามหามุม ถ้าจะเขียนในรูปของตัวที่มันชัดเจนขึ้น มันจะเขียนเป็น sin inverse 1ส่วน2นะครับ sin inverse 1ส่วน2เท่ากับ 30 องศา แต่ปัญหาของการหา inverse นะครับ inverse จะไม่นิยมนะครับ เราจะไม่เขียนค่าในรูปของมุมองศา เราจะเขียนในรูปของมุมเรเดียน เพราะฉะนั้น 30 องศาเราต้องตอบเป็นพายส่วน 6 นะครับ และสิ่งที่เขานิยมเขียนคือเขาไม่นิยมเขียน inverse เป็นยกกำลังลบ1อะครับ เขานิยมเขียนเป็นตัว arc แทนครับ เขาจะเขียนเป็น arc sin x เท่ากับ a เช่นเดียวกันถ้าเราเขียนในสิ่งที่เราคุ้นเคย เราจะเขียนว่า arc sin 1ส่วน2เท่ากับพายส่วน 6 ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียน inverse function ของตรีโกณมิติได้นะครับ อยู่ในรูปของ arc นะครับ arc ถามหามุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกำหนดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งอ่ะเป็นมุมขึ้นมาให้นะครับ โดยตัวแปรที่เรานิยมให้เป็นมุมคือตัวแปร a นะครับ ใช้เป็น a ใหญ่ เพราะเราจะคุ้นเคยจากสูตรประยุกต์ใช้ฟังก์ชันตรีโกณเนาะ sin a บวก b cos a บวก b พวกนั้นนะครับ เราเลยจะนิยมกำหนดให้มุมมันอะเป็นมุม a มุม b มุม c ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอเป็นฟังก์ชันนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันได้ มันควรต้องเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ถูกไหมนะครับ ถ้าจะเป็นฟังก์ชันได้ x 1 ค่าส่ง y 1 ค่านะครับ อันนั้นคือเรื่องของฟังก์ชันที่เราเรียนมา แต่พอแบบนี้เหมือนครูถามว่าไซน์อะไรได้1ส่วน2ฟังก์ชันไซน์อ่ะค่าที่เป็นบวกมันมี2จตุภาคถูกไหมลูกนะครับ มีในจตุภาคที่ 1 กับจตุภาคที่ 2 เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องกำหนดค่าให้มันก่อนว่า ถ้าอย่างนั้นในเมื่อมีปัญหามากเป็นบวกอยู่ 2 ที่ เขาก็เลยว่าถ้างั้นอยู่ที่เดียวก็พอ เป็นบวกให้อยู่ 1 ถ้าเป็นลบให้อยู่จตุภาคที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นจะทบทวนสมบัติแต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า arc sin arc sin นะครับ เงื่อนไขคืออยู่ในจตุภาคที่ 1 และจตุภาคที่ 4 นะครับ arc sin นะครับ ตั้งแต่พายส่วน 2 ถึงลบพายส่วน 2 นะครับ ตัวข้างล่างไม่ใช่ 30 องศานะลูก ขอโทษ ตัวข้างล่างไม่ใช่ 270 นะครับ หรือไม่ใช่3พายส่วน 2 นะ ตัวข้างล่างคือพายส่วน2นะลบพายส่วน 2 นะครับ เกิดจากมุม 0 องศา เอ้ย 0 เรเดียนนะครับ ขอโทษครับ ตัวนี้ 0 เรเดียนครับ ถัดไปนะครับ ถัดไป arc cos arc cos นะครับ arc cos เป็นค่าตามแกน x เพราะฉะนั้น arc cos นะครับ จะอยู่ตามแกน x ครับ คือตั้งแต่ 0 เรเดียนไปจนถึง 1 พายครับ <coughs> เป็นบวกอยู่ 1 เป็นลบอยู่ 2 นะครับ สุดท้าย <coughs> ไม่ใช่สุดท้ายสิ ตัวถัดไป arc tan arc tan tan เกิดจากไซน์ส่วน cos follow ตามไซน์เลยครับ ติดตามตามไซน์ไปเลย ในเมื่อไซน์มันอยู่ 1 กับ 4 arc tan อยู่ 1 กับ 4 ด้วยครับ แต่ tan เกิดจากไซน์ส่วน cos เพราะฉะนั้น cos จะเป็น 0 ไม่ได้ ซึ่งตัว cos เป็น 0 มันอยู่ในจตุภาคที่ เอ้ย ขอโทษ มันอยู่บนแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นวงกลมแบบโปร่งนะครับ บวกลบ เป็นพายส่วน 2 กับลบพายส่วน 2 เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ arc sin arc cos arc tan นะครับ ถัดไป arc cosec สำหรับ arc cosec นะครับ arc cosec ก็จะเหมือนกับ arc sin เลย แต่ cosec มันคือ 1 ส่วน sin นะครับ cosec อ่ะมันคือ 1 ส่วน sin โคเซกทีตาเท่ากับ 1 ส่วนไซน์ทีตา โคเซกเท่ากับ 1 ส่วนไซน์เพราะฉะนั้นโคเซกมันจะตามไซน์เลยครับ แต่ 1 ส่วนไซน์แสดงว่าไซน์เป็น 0 ไม่ได้ วงกลมตรงนี้มันเลยเป็นวงกลมแบบโปร่งครับ เพราะมันอยู่บนแกน x ค่าไซน์เป็น 0 ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยลูก โอเคนะ ถัดไปนะครับ ถ้าเป็น arc sec sec ส่วนกลับของ cos เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันครับ follow ตาม cos เลยครับ cos อยู่ 1 กับ 2 arc sec อยู่ 1 กับ 2 ด้วยครับ แต่เป็น 0 ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแกน y จะถูกข้ามไป สุดท้ายครับ arc cot arc cot arc tan เกิดจากไซน์ส่วน cos แต่ arc cot เกิดจาก cos ส่วนไซน์เพราะฉะนั้น follow ตาม cos ครับ พอตาม cos เสร็จแล้วเกิดจาก cos ส่วนไซน์เพราะฉะนั้นไซน์จะเป็น 0 ไม่ได้ไซน์เป็น 0 อยู่ตรงนี้ครับ ได้มาเป็นแบบนี้ครับ บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่ครับ <coughs> นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของ arc แต่ละตัวนะครับ arc sin arc cos arc tan นะครับขอโทษ arc cot ตัวนี้ต้องเป็นวงกลมโปร่ง ตัวนี้นะ อันนี้เป็นวงกลม arc cot เกิดจาก cos ส่วนไซน์ไซน์เป็นศูนย์ไม่ได้ โอเค ถูกต้องครับ cos เป็น 1ไซน์เป็น0ไม่ได้แบบนี้ <coughs> นะครับ ทีนี้พอเราทำมาทั้งหมดแล้วนะครับ พอทำมาทั้งหมดแล้วถ้าไปเจอโจทย์ปัญหาล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ครูจะบอกกับพวกเราว่าถ้าเจอตัว arc ให้กำหนดเป็น a นะครับกำหนดเป็นตัว a ไปเลยเป็นมุม a เพราะว่าค่ามุมอย่างเงี้ยมันต้องได้ออกมาเป็นมุม a แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราต้องกำหนด arc sin 2ส่วน3เท่ากับ a นะครับให้ arc sin 2ส่วน3เท่ากับ a ซึ่งเราย้อนกลับมาดูที่ตัวนี้ arc sin 2ส่วน3เท่ากับ a เพราะฉะนั้นจะได้ว่าเขียนย้อนกลับคืนครับ จาก arc sin 2ส่วน3เท่ากับ a เขียนย้อนคืนได้เป็น sin a เท่ากับ2ส่วน3ครับ จะได้ว่า sin a เท่ากับ2ส่วน3ครับ พอได้ sin a แล้วนั่นหมายความว่าไอ้ก้อนนี้เป็น a นี่คือเรารู้มุมแล้วนะเป็นมุม a อีกมุมหนึ่งคือมุมพายส่วน2ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันคือ90องศาถูกไหมลูกเดี๋ยวเราแทนค่าได้ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าจากโจทย์ที่เขาให้มา เราสามารถแปลงได้เลยถูกไหมนะครับ จาก cos พายส่วน 2 บวก arc sin 2ส่วน 3 ตัวเนี้ย เราสามารถเขียนได้เป็น cos นะครับ cos พายส่วน 2 บวกกับ arc sin 2ส่วน 3 เราบอกให้มันเป็น a นะครับ arc sin 2ส่วน 3 เราให้มันเป็น a เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น a ครับ ที่เหลือใช้สูตรครับ ผลบวกของมุม ฟังก์ชัน cos ผลบวกมุมครับ เราท่องว่า cos cos sin sin เครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับ cos cos sin sin เครื่องหมายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะเป็น cos พายส่วน 2 cos a ขอโทษ cos cos sin sin เครื่องหมายเปลี่ยนเบอร์นะครับ cos cos sin sin เครื่องหมายเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจากบวกเปลี่ยนเป็นลบครับ แล้วก็ sin sin ครับ ทีนี้ cos a เท่าไหร่ ต้องแทนค่าแล้วครับ ก่อนจะแทนค่านั่นเลยสังเกตตัวนี้ลูก cos พายส่วน2อ่ะพายส่วน 2 คือ 90 องศาอยู่แกน y ด้านบน แกน y มันจะมีค่า cos ไหม มันไม่มีถูกไหมครับ ค่า cos พายส่วน 2 ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น 0 ไปคูณอะไรก็ได้อะไรอยู่แล้วครับ ได้ 0 ครับ เพราะฉะนั้น cos a ไม่จำเป็นต้องหาครับ ลบอยู่กับ sin พายส่วน 2 ลูก 1 ครับ และ sin a คือ2ส่วน 3 ครับ เพราะฉะนั้นเหลือแค่เอาลบ1คูณกับ2ส่วน 3 ครับ ได้ลบ2ส่วน 3 ครับ <coughs> เสร็จแล้วครับข้อนี้ สังเกตนะครูจะกำหนด arc ให้เป็น a เลยให้เป็นค่ามุมใดมุมเดี๋ยวมันพลิกไปพลิกมานะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้สูตรได้ โอเคนะครับครูขออนุญาตไปข้อถัดไปนะ ข้อนี้ครับ มี arc กี่ตัว มี arc อยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นกำหนด arc ทั้ง 2 ตัวนะครับ อันดับแรกเลยครับที่บอกไว้ให้ arc sin 12ส่วน 13 เท่ากับ a ถ้า arc sin 12ส่วน 13 เท่ากับ a เขียนย้อนกลับคืนจะได้ว่า sin a เท่ากับ 12ส่วน 13 นะครับ พอ sin a เท่ากับ 12ส่วน 13 เสร็จแล้วเก็บไว้ก่อน พอ 12ส่วน 13มาลูก มันไม่รู้มุมอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้มุมครูจะบอกกับพวกเราว่าให้พวกเราวาดรูป สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากหรือสามเหลี่ยมพีทาโกรัสที่พวกเราชอบเรียกนะครับ อันนี้มุม A ครับ สิ่งที่เขาให้มาคือไซน์ครับ อัตราส่วนตรีโกณมิติค่าไซน์คือข้ามส่วนฉาก เพราะฉะนั้นเป็น 12 ส่วน 13 ครับ ข้ามส่วนฉาก 13 ยกกำลัง 269 12 ยกกำลัง 244 169ลบ144เหลือ 25 25 ถอดรูทได้บวกลบ 5 ความยาวได้ 5 นะครับ ใช้เรื่องความรู้ของพีทาโกรัสนะครับ พอได้ไซน์ a เท่ากับ 12 ส่วน 13 แล้วถัดไป ไปดูคอสบ้าง เหมือนเดิมครับให้ arc cos เป็นอะไร ในเมื่อ arc sin เป็น a และตัวนี้ arc cos คนละตัวนะครับ arc cos ลบ4ส่วน 5 เท่ากับ b เพราะฉะนั้นจะได้ว่า cos b เท่ากับลบ4ส่วน 5 ครับทำไม cos b ติดลบอะลูก สิ่งที่บอกเราได้คืออะไรครับ มุม b ของเรานะครับไอตัวมุม b อะมุม b ติดลบค่า cos ติดลบ แสดงว่าอยู่ในจตุภาคที่ 2 ครับ ถ้านั้นย้อนกลับมาดูมุม A มุม A เป็นบวกแสดงว่าอยู่ในจตุภาคที่ 1 ครับ ใช้เงื่อนไขของค่า arc นะ เพราะฉะนั้นมุม B เหมือนกันนะครับ มุม B เราไม่รู้ค่า เพราะฉะนั้นต้องวาดรูปสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันครับ มุม B ครับ B ให้ค่าคอสมาครับ คอสคือชิดฉากครับ ชิด 4 ฉาก 5 แสดงว่าตรงข้ามคือ 3 ครับ หาค่าแต่ละค่าทิ้งไว้ได้ไหมครูอยากรู้ว่าคอส A เท่าไหร่ลูก คอสอัตราส่วนตรีโกณท่องว่า ชิดฉากชิดคือ 5 ฉากคือ 13 ครับ 5 ส่วน 13 ไซน์ B อ่ะข้ามฉากครับ 3 ส่วน 5 อยู่ในจตุภาคที่ 2 ค่าไซน์เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ไซน์ b 3 ส่วน 5 ถูกต้องนะครับ ทีนี้จากโจทย์ครับ จากคอสตัวเนี้ย จากคอส อาร์คไซน์12 ส่วน 13 ลบอาร์คคอสลบ4ส่วน 5 นะครับ เราเลยสามารถเขียนได้เป็นคอสเรากำหนดอาร์คไซน์12 ส่วน 13 เป็น a นะครับ เพราะฉะนั้นได้เป็นคอส a ลบกับอาร์คคอสลบ4ส่วน 5 เรากำหนดให้เป็น b ก็เปลี่ยนเป็น b ครับ แล้วเรามาใช้สูตรครับ cos cos sin sin เครื่องหมายเปลี่ยน มันก็จะได้เป็น cos a cos b sin a sin b เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นบวกครับ มีค่าเท่ากับ cos a คือเอาตรงนี้นะครับ cos a เท่ากับ5ส่วน 13 มาแทนค่าครับ cos b เท่ากับลบ4ส่วน5มาแทนค่าครับ บวกอยู่กับ sin a คือ 12ส่วน13ครับ sin b 3ส่วน5ครับ เสร็จแล้วเหลือคิดเลขครับ ช่วยครูคิดเลขหน่อยลูก5คูณลบ4เป็นลบ20ครับลบ20ส่วน65บวกอยู่กับ36ส่วน65ลบ20บวก36 16ส่วน65ครับ เสร็จข้อนี้ครับ เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าตัวไหนที่เราไม่รู้ค่านะครับ ให้นักเรียนกำหนดเป็นมุม A กำหนดเป็นมุม B นะครับ แล้วเดี๋ยวค่ามันก็จะหลุดออกมาเอง เพราะเราต้องไปกำหนดหาค่าใหม่นะครับ อันนี้คือตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณนะครับ ที่เหลือนักเรียนลองไปทำนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคนะ อันนี้ครูทบทวนให้นะครับ จากโจทย์ที่ครูให้นักเรียนไว้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ เดี๋ยวทักมาถามครูแล้วกัน โอเคเนาะนะครับ อันนี้ครูให้คลิปพวกเราไว้ทบทวนก่อนสอบนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ